สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กันในรายการขยี้
เสร็จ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 
ไม่ทำ
เฮ้ยอย่างน้อย
ทำไมอะเซียนนี่สาม
ไม่เอา
เซียน
คนแล้วนะ
ทำไมเซียนไม่ทำบ้างอะ
พอแล้วมึงจะมาล้อรายการนี้ก็ทำไมอ่ะไม่เอา
สามคนแล้ว ไม่ได้ล้อ
พอแล้วนะครับผมก็ขยี้Zครับตามชื่อเลย
ครับ
ครับผม
ครับเราจะมาเรียกว่าขายของแต่ว่าในขายของมันต้องมีแอบมีสาระนิดนึงนะครับ
ถูกต้อง
ครับ
กับการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี้นะครับ
โอ้โหย
มันเป็นสุดยอดนะครับเป็นการแข่งขัน
ครับ
e-sport ที่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงต้องมาดูกันเยอะๆนะครับสำหรับ Overwatch Social Challenge Return
Return
ใช่แล้วนะครับเพราะหาดูที่ไหนไม่ได้แล้วเขามีแต่
เฮ้ย
ถูกต้อง
e-sport จริงจังนะครับงานที่นี่เอามาล้อเล่นนะครับผมเปล่าล้อเล่นนะครับคราวที่แล้วนะครับถ้าใครดูก็สนุกสนานกันไปนะครับ
เออ ครับ
อ่า
ก็เป็นการเอาโซเชียลตามชื่อนะครับมาพบมาเจอกันนะครับแล้วก็
ครับ
ครับผม
สู้กันอย่างสนุกสนานด้วยเกม Overwatch Blizzard ครับประทับใจมาก
อ่า
บอกว่าเกรียนได้ที่จัดอีกสักดอกสิ
เออ อ่ะ เออ
เออ
แต่เที่ยวนี้เราพิเศษกว่าเที่ยวอื่นเพราะเราเอาโซเชียลระดับแบบ
ทำไมอ่ะ
inter high ขึ้นมาหน่อยโอ้โห
อ๋อ
ต้องถามก่อนว่ามันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงครับ
คือซีซั่นแรกเขาประทับใจมากไง เขาก็อยากให้จัดให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นยังไงอะเพจมีแล้ว caster มีแล้วอินฟลูเอนเซอร์มีแล้วเฮ้ยมันต้องมีดารา
อ่า อ๋อ
อ๋อเลยเป็นที่มา
ไอ้นี่ด้วยจำนวนทีมรอบก่อนเรามีอยู่10ทีมรอบนี้เราเพิ่มมาอีก1คู่เป็น12ทีมถ่ายทอดสดทุกคู่ทีนี้เราจะมาพูดถึง2คนที่เป็นประเด็นก่อนดีกว่าพี่
อ่า
ว่าไป
2คนที่เป็นประเด็นอยู่นะตอนนี้นะฮะคนแรกพี่จูวินยอนจูวิญญาณ
ครับ
รอชื่อพี่เขาเดี๋ยวเขาตามมากระทืบกูนี่
กระทืบได้นะครับพี่จอนครับจัดไป
เออโอเคครับ
เขายิ่งหาว่ากูเหมือนพี่หมออยู่พ่อหมอพี่จอนอยู่นั่นเองนะ
พ่อหมอ เออ
ครับผม
ครับจริงๆแล้วแกอยู่กับรายการเจาะข่าวตื้นและหลังจากนั้นนะฮะแกก็มาเข้าสู่วงการแล้วก็เติบโตเร็วมากมีแต่คนรู้จักแกนะครับแล้วก็ความหล่อเหลาบวกกับความ
ครับ
เออ
กวนโอ้ยเล็กๆแต่ที่สำคัญฮะครอบครัวของแกเลยครับเล่นเกมโดยเฉพาะแฟนพี่แกด้วยนะฮะคุณแพรเขาเล่น
อ๋อ
Overwatch อยู่แล้วด้วยและมีทีมเป็นของตัวเองด้วยอันนี้จะต่างจากพวกเราหน่อยนะครับอันนี้ต้อง
โอ้
ครับ
บอกก่อนว่าส่วนใหญ่พวกเราเนี่ยชอบเล่น FPS กันบน PC แล้วพวกเราก็มักจะตั้งมาตรฐานกันไว้ว่าเฮ้ยถ้าจะเล่น
ครับ
FPS อ่ะไปเล่นใน PC เหอะแต่ด้วยความที่พี่จอนเนี่ยเขามาจากสายคอนโซลครับเพราะนั้นเขาก็เลยเล่นบนคอนโซลเว้ยแล้วเขาเล่นตั้งแต่พวกแบบ Call of Duty Battlefield อะไรเงี้ย
อ่า ครับ อ่า อ่า
อ่
อ่า
เล่นอะไรจริงจังเลยนะแล้วก็มาถึง Overwatch ซึ่ง
า อ๋อ
อืม
แน่นอนครับพี่จอนฝากบอกมานะครับว่าจริงๆแล้วเขาเล่นเกือบทุกเกมเลยแต่ว่าเซิร์ฟบางเกมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
อ๋
โดยเฉพาะเซิร์ฟ
อืม
อ
ของCall of Duty เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยแต่ตอนนี้เขา
อ๋อครับ
happy กับ Overwatch มากก็เลยจับเข้ามาฮะเป็นหนึ่งในทีมที่เรียกว่าน่าสนใจทีเดียว
อืม บนเพย์สี่ด้วยนะเรื่องของเรื่อง
บน PS4 แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราจะได้เห็นการเจอกันบน PS4 ด้วยนะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องปลีกย่อยกันอีกที
ใช่ครับ ก็อันนี้อย่างที่เรารู้แล้วพี่จอนก็ต้องเอาคนที่สูสีมาหน่อยคนนี้เลยเขาเรียกว่าจุดต่ำตมของวงการ
เดี๋ยว
ฉายาเขาผมไม่ได้ว่าเขา แต่คนแบบแฟนๆหรือว่าอะไรเขาจะไอ้นี่อยู่แล้วก็เขาเรียกอะไรคนพาล
ครับ
นะครับก็พี่โอ๊ตปราโมทปาทาน
เรื่องฝีมือไม่รู้แต่เรื่องปากนี่แน่นอน
โอ้สุดๆ
น่าทางจะ
สุดยอด
คนนี้
สู้กันมันแน่นอนนะครับความนิยมในตัวพี่เขาสูงมากนะครับ
อ่า
สุดๆ
แล้วก็มีแต่คนชื่นชอบเขาหารู้ไหมว่าเขาเองก็ชอบเล่นเกมเช่นกัน
เขาบอกว่าเขาก็เล่นคอนโซลมาเหมือนกันถูกไหมครับ
ครับครับ
ในเมื่อคุณจอห์น วิญญูเล่น ล่นบนเพย์4พี่โอ๊ตเราก็เพย์4เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเลยจับมาให้เจอกันไปเลย
ใช่ครับผม ให้รอดูกันละกันนะครับว่ามันเจ๋งขนาดไหนคู่นี้
ครับ
อืม
โอ้ยแค่คู่นี้ก็บรือ
เปิดสนามได้มันมากแน่นอน
เริ่มเมื่อไหร่นะคู่แรก
ก็คู่แรกใช่ไหมนี่วันนี้
วันที่ 23ครับวันอังคารนี้
เวลาขอ 2 ทุ่มเป็นต้นไปแล้วกัน
กี่โมง 2 ทุ่มครับเป็นต้น
อ๋
เพราะว่า
ไป
อ
ต้องอธิบายน้องๆนิดนึงนะครับ
ครับ
Social Challenge เนี่ยความ challenge ของมันจริงๆเนี่ยคือเรื่องเวลาในการเจอกัน
ครับ
คือพวกเขามีเวลาว่างไม่ตรงกันเลยฮะเพราะฉะนั้นการที่จะมาเจอกันได้เนี่ยเราต้องดูกำหนดเวลาที่ดีพอนะครับเพราะฉะนั้นขอดึกนิดนึงนะครับประมาณวันที่23นี้
อ่า ครับ
ครับ
เวลาประมาณ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ทีมต่อไปมาเหมือนเดิมเจ้าเก่าปลางูโคยเคง
อ่า
โดยจ่าดราม่าแอดิกและลูกทีมรอบนี้เขาบอกว่าจ่าแบบไม่ไหวแล้วรอบก่อนโดนตบรอบนี้ขอเจอโคตรเอาหน่อยก็จ่าดราม่าอย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าจ่าเนี่ยเล่น Overwatch ถ้าใครติดตามเพจของจ่าดราม่าแอดิกอยู่รอบนี้จ่าบอกเฮ้ยขออีกรอบอะแต่ว่ารอบที่แล้วเราก็ไม่ได้เจอกันเพราะว่าเราจับฉลากรอบนี้เขา
ใช่จับฉลาก
request และทางโคตรเอาก็บอกไม่ติดอยากมาก็มาก็เลยจับมาให้เจอกันเลยทีมที่4ก็คือโคตรเอา
โอ้ยหน้ามันนะคู่เนี้ยเฮ้ยคู่นี้
ครับ
มัน
หน้ามัน
นี่ถือว่าคู่ไฮไลท์ของเราเลยนะคือคนดูเขาวอนตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วไง
ผมมีโอกาสได้คุยกับจ่าแกก็แซวเรื่อง Overwatch Social Challenge ครั้งที่แล้วมาแต่แกบอกครั้งนี้แกซ้อมโอ้โหแกเล่นหนักมากอ่ะ
อ่า แสดงว่ารอบนี้จริงจัง
ถึงขั้นแบบต้องคุยกันเลยว่าใครสลับตำแหน่งยังไง
โอ
อ๋
ใครอะไรยังไงนี่
้
อ
ชัดเจนมากอ่ะ
เยี่ยงคัดตัวทีมชาติเลยนะ
โอ้โหรับรองเลย
เหมือนแบบอะไรนะถ้าเขาหยิบตัวนี้มาแล้วใครจะเป็นคนเคาน์เตอร์
เออ
อ่าเออ
อะไรอย่างนี้เลย
ทำเป็นเล่นไปตอนคู่
เออ
OS เรามีคุยเลยคู่ OS ตอนเราเจอไอ้ด้านถึงกันอ่ะโอเคอ่ะต่อแล้วทีมที่4นี่คือ
เอ อ
ก็ทีมโคตรเอาครับนำโดยเอกฮาร์ล็อกเกอร์
ครับมีใครยังไง yes
สมาชิกเหมือนเดิมนะครับอาร์มซี่ในอาร์ม
ครับ
นะครับไทกิ
โอ้โหนายคิดถึงมาก
ครับแล้วก็เลวี่
ไอ้ไทกิไอ้พวกไอ้ไทกิไอ้ทรยศครับ
อ่าทรยศ
ครับไอ้นั่นแหละครับแล้วก็มิสเตอร์ยืนแล้วก็สกาซิกเลตอันนี้ตัวจี๊ดเลย
ไทกินี่เป็นที่รู้จักกับพวกเราอยู่แล้วนะครับเป็นหนึ่งในทีมงานของ
ครับ
OS ด้วยแต่ว่าเผอิญว่าด้วยสายของเขาในการเล่น
ใช่
e-sport หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมีเพื่อนในสายนั้นมากกว่าเขาเลยไปสังกัดทีมของทางพี่เอกนะครับ
ใช่ ก็ไทกิหรืออันเนี่ยเขาเป็น
ครับ
ผู้จัดการ
หนึ่งในผู้จัดการช่วงหนึ่งของซุนวูทีมเวิร์กในหลายๆเกม
ตอนนี้ก็เป็นนะตอนนี้ก็เป็น
แต่ว่าเวลาเราให้เล่นกับ OS ไม่เล่นเราก็เลยเรียกมันไอทรยศนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับไม่มีอะไรฝีมือนี่ไม่ต้องพูดถึง
ทรยศครับ
โอ้โดยเฉพาะกล้าซิกเรต
อ่า
โอ
คนนี้นี่
จีจาร์ด
้
ของจริงคนนี้นี่น่าจะเคยเห็นมาบ้าง
เอมแบบ90ขึ้นแน่
หลักๆคือเล่นอะไรอ่ะ
แม็กครีเหมือนโดนอยู่ดีๆมันเหมือนมันไฮนูนเล่นแต่จริงมันยิงปกติ
ๆเออ
เจอกันเมื่อไหร่ยังไงฮะ
วันที่ 27 พฤษภาคม
อันนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่ง
คู่ต่อไปเป็นทีมเดิมดาวลูกไก่ของ
อ่าพี่คิวมันโผล่มาปุ๊บตายตัวแรก
EQA Cross ใช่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 
ใช่แม่นยำมาก
ไปดูย้อนหลังได้นะครับ
มีดูย้อนหลัง
ลูกทีมเนี่ยทีมเดิมเลยมาโหดเลย
อุ้ย
อุ้ย
ทีมเดิมแล้วผมจำไม่ผิดนักกีฬาอี
เป็น
e-sport
สปอร์ต
ใช่คือ
อีสปอร์ตเลย
ก็เขามาเป็นทีมเดิมแล้วไง
คือพวกนั้นเขารู้จักกันเขาเป็นเพื่อนกัน
ต้องเจอกับ
ผมบอกเลยว่าสงสารจริงๆทีมที่รอบที่แล้วเนี่ยเอานักกีฬาทีมชาติมาโคตรฮา
อ่า
รอบที่แล้วโคตรฮานำโดยจานเจถูกไหมฮะ
ครับ
ครับ
จานเจมาเซอร์รอบนี้มาทั้งทีมนี้เลยฮะ No Score Gaming ก็มีโดยจานเจบอยมิโนรุนักลัดเกมเมอร์สกาโมโต้บอยซิกแล้วก็เจมเซน
ครับ
เอาง่ายๆนักจุกทั้งนั้นเลยครับเซียน
เฮ้ยแล้วเขาจะมาจุกใน Overwatch ยังไงวะ
ก็ไม่รู้ไงมันอาจเล่น
ก็
Tracer หรือเปล่า
ลงไปลงมาไม่ยิง
เออ
ถึงจะคนละสายแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไร hardcore gamer กันทั้งนั้น
อ่
เออ
โอ้โห
พวกนี้เขาเข้าขากันอยู่แล้วอย่างตอนนี้เขาไปเล่น
า
PlayerUnknown's Battlegrounds
ครับ
อ่า
นะครับหรือว่า PUBG ที่เราเรียกกันอ่ะอันนั้นก็เป็นเกมยิงๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเจอกับ
ครับ อืม
Overwatch ซึ่งจานเจก็เล่นอยู่แล้วและคนอื่นก็เล่นอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ผมเชื่อว่าทีมนี้นี่ก็น่าจะมามืดอยู่เหมือนกันคู่นี้นะครับจะเจอกันวันที่3มิถุนายน
ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมครับ
คู่แรกคู่เดียวแหละที่เวลาบังเอิญว่ามันชนกันยากไปหน่อย
อืม เออ
ครับ
นิดนึงนะครับแต่ว่าหลังๆมาก็สตาร์ทที่ทุ่มครึ่ง
แล้ว แล้วคู่อื่นๆเนี่ยทุกคู่จะเป็นวันเสาร์หมดแล้ว
ครับ
โอเคฮะสำหรับคู่ต่อไปก็เป็นคู่ที่เรียกได้ว่าโชคดีไม่รู้ว่าใครโชคดี
ครับ
นะครับรอบที่แล้วครับทีมของพวกเรา
อ่า
อ่า
OS
อ๋อโอเคครับผม
นำโดยนี่ฮะ
โอตาคุมูโซ
หัวหน้าทีม
ตอนที่เจออึดอัดมาก
ครับ
อ่า
พี่เลนตอนที่เราคุยกัน
ครับ
อืม
ผมเชื่อว่าพี่เลนต้องมั่นใจมาแน่ๆแล้ว
ครับ
อืม
พี่เลนจริงครับพี่เลนเขาก็เอาสนุกอย่างเดียวแกก็พุ่งเข้ามาซึ่งพวกเราก็รอจังหวะที่แกพุ่งเข้ามานั่นแหละ
ครับ
อ่า
คอยสวนไม่งั้นเราแย่ครับ
ครับ
บอกตรงๆอันนี้สรุปให้ฟังเราชนะเพราะฟุกนะครับต่อ
ก็ทีม OS มีเซียนนะครับโอตาคุมูโซ
อ่า
เอ้ย
เนคอสเมลฟิส
ครับ
พี่เรา
ครับ
หรือว่าเล่นเขาเรียกว่าตำแหน่งโซเยอร์76แล้วก็ซาโตชิ
อ่า
นะครับแล้วก็มูนชายเด้
อ่า
ฟาร่ารอบก่อนจำกันได้ไหม
อ่า
คนนี้นะครับแล้วก็มีดอลลี่
อ่า
นะครับที่น้องๆบอกว่าเสียงดังอ่ะ
อ่า
<laughs> แล้วก็
น้องๆรำคาญไว้
อันนี้ทีเด็ดเลย
ครับ
อ่า
มูเกน
เอ้ยคนนี้คือยังไม่อยาก
เหมือนเดิม
<laughs>
คือคนที่ขอได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนแบบซื้อสัญญาเอาไทกิมาเล่นได้แป๊บหนึ่งก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จะต้องมาเจอกับทีมแอดมินเพจเหมือนเดิม
อ่า
นะครับชาโลคอสบอกขอล้างตาเห็นบอกเรื่องกินด้วยนี่
ใช่พักหลังนี้เอาผมเป็นไอดอลกูบวมมากช่วง
เออ
ครับ
นี้เฮ้ยมึงดูแลสุขภาพมึงหน่อยคือยังไม่ต้องตามกูไม่ใช่ดีมึงกินซะอ้วนตัวกลมจะหน้ากลมเลยอ่ะ
ชาโลคอสคอสเพลย์มากับคู่จิ้นเขาครับเลนทหารม้าโยโกฮาม่า
ครับผม โอ้โห ลายฮาร์ดมาโอ้โหสุด
พุ่งพีเฮดมาแล้ว
รอบนี้เขาอาจจะไม่พุ่งอย่างนั้นแล้วก็ได้
ยอด
เออ
ถ้าเขา save นี่เราน่ากลัวมาก
ผมคุยกับชาแล้วเขาบอกว่าคู่เดิมใช่ไหมพี่ผมรู้แล้วเล่นยังไง
เน่ เอาเว้ยเราก็ต้องเปลี่ยนมุกว่ะ
เราไม่เหมือนเดิมแล้วช้า
ช้านะอย่าคิดอย่างนั้น
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
แต่ถ้าชาดูอยู่ผมบอกเลยเลงเนียคอสกับมุกเกนเนี่ยง่ายสุด นะครับ สมาชิกคนอื่นตุ๊ดซ่อมคอมยังอยู่
คิดถึงนะครับไม่เคยเจอที่งานอีเวนต์เท่าไหร่
ครับ
แล้วก็สันโลกอมตีนมา2คนแล้วก็เป็น Retouch Please หรือว่ารบกวนตัดต่อภาพนี้ให้หน่อยแต่ละคนเป็นแอดมินเพจทั้งนั้น
แอดมิน
อ่า
เพจดังทั้งนั้นด้วย
โอ้โห
ครับ
ตามชื่อทีม
เออ เราจะโดนสล็อตยิงฮันโซใส่
โอ้ยแม่นนะ
คราวที่แล้วอ่ะ
รอบที่แล้วก็โดนกันหมดเลยไง
แม่นนะ
เออโดนมังกรกินกันหมดเลยยับ
น่ากลัวว่ะ
ครับ
ยี่เละเทะเลย
สำหรับคู่ OS แล้วก็ทีมแอดมินเพจจะเจอกันวันที่ 4 มิถุนายน 1 ทุ่มครึ่ง
คู่นี้อาจจะดูไม่ค่อยตื่นเต้นนะฮะแต่มันเป็นการล้างตากันนะครับโอ้โหรับรองว่าสนุก
อ่า เออ
ต้องถามนี่กุนซือทีมก่อนมีแผนอะไรที่จะสู้กับชาโลคอสอย่าง
แน่นอน บ้าแล้วชั่วโมงนั้นยังมั่วๆกันอยู่เลย
ยังไปนั่งเล่นใน PS4 อยู่เลย PC ไม่ซ้อม
เออทุก
เลเวลขยับมาเท่าไหร่จากซีซั่นแรก
10 กว่าได้มั้ง
<laughs> ทีมต่อไปนี่ทีมนี้เป็นทีมที่ผมเชียร์อยู่รอบที่แล้วเพราะผมชอบโลโก้ทีมมาดงดอกเหมย
น้องดอกมันถูก
รอบแรกดงดอกเหมย
เออ
แล้วก็เขาไปเหมือนไปแข่งรายการอื่นหรืออะไรปะดงดอกเหมยภาค 2 รอบนี้ครับ Overwatch Social Return กลับมาอีกครั้งภาคแรกภาค 2 ไปแล้ว
อ่า
อัปเกรดครับดงดอกเหมย
ครับ
The Movie
เนี่ย
เอ้ย
หัวหน้าทีมเจ้าของความคิดเลยเซอร์ไมกี้การเดียน
ครับ โอ้ เฮ้ยผมชอบมากทีมนี้หัวหน้าทีมเล่นแต่ซับ
เออ
เล่นอยู่ตัวเดียว
ลูซิโอ
ครับผม
ตัวกาวเลยฮะคนนี้ตัวกาวเลยฮะแล้วก็ตามมาด้วยคนนี้ฝีมือดี
ครับผม ครับผม
10x คนนี้นี่มือ FPS เลยใครดู stream ของเขาบ่อยๆจะรู้ตามมาด้วยโบ๊ทสตีฟแฟมิลี่ทีวี
อ๋ออันนี้ไม่หวังแล้วครับอันนี้ปล่อยข้าม
อ่า
ไปแซวเล่นนะ
คนต่อไปนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับน้องก้องแบดเนสเกมเมอร์รู้ว่า
ครับ
rank เขาเท่าไหร่แตะ 3,500 ไปแล้ว
เอ
โอ้
ยขึ้น Grandmaster แล้ว
้ ทำไม OS เราไม่เอาพวกนี้มาอยู่กับเราบ้างวะ
ถามว่าน้องเขาอยากอยู่กับเราไหม มีคนหนึ่งนักกิจนักคิด
อ่า
คนนี้ก็เล่นบ่อยอยู่เหมือนกันแล้วก็อีกคนหนึ่งทีเด็ดเลยฮะ
อ่า
KOKFC
มีหน้าช่วงนี้เห็นแบบปัดฝุ่น
นี
โอ้โหดูลูซิโอมันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยนะโอ้โห
่ อ้าว มันไส้เหลือเกิน
ไม่ธรรมดา
เรียกได้ว่ามันไต่แล้วแบบเขาเรียกอะไรใช้2 stance ระหว่าง
เออ
boost ที่แบบเวลาอูลูซิโอมัน boost ใช่ไหม
งงงเด้งงเด้
อ่า
มันจะมีระยะเวลา boost อยู่ duration หนึ่ง
ครับ
อ่า
แล้วระหว่างนั้นน่ะเปิดทั้ง heal เปิดทั้งวิ่งให้มันได้หลายๆอันพร้อมกันอะไรเงี้ย
อ่า โอ้โหสุดยอด
แล้วก็ไต่สลับไปด้วย
เชดไม่ใช่มนุษย์แล้วแหละว่านะครับผมอ่ะดง
ใช่ ครับ ครับ
อ่ะ
ดอกเหมยเดอะมูวี่เจอกับ
คิดชื่อทีมอยู่รอแป๊บ
เดี๋ยวนี่ชื่อทีมหรือว่า
อ่ะแล้วตกลงชื่อทีมอะไรอ่ะ
เออ
ประโยคบอกเล่า
ชื่อทีม
ให้ทายว่าใครเป็นคนคิด
ก็คงประหลาดพอๆกับไอ้ทีมเมื่อกี้คนแถวๆนี้ไม่มีปกติสักคนอ่ะ
ครับใครครับพี่
ครับ
เคียวครับ
ไม่แปลกใจ
ไม่แปลกใจตามแฮชแท็กมันอ่ะ
ครับ
ครับ
เออ
กวนติแล้วก็มีกินอีวาแล้วก็คุณแม่
ผม ครับ
CR Boss Stark แล้วก็มีแม็กเซลฟี่เอนเดอร์คุงแล้วก็
อ่า
เนี่ยลุง
วินมิลก็คือเป็น
โอเคโอเค
OS Influencer ของเราซะส่วนใหญ่ฝีมือแต่ละคนก็คือเขาเล่นกันด้วยกันมาอยู่แล้วกาวทั้งคู่นะฮะทีมนี้อันทีมหนึ่งกาวที่โลโก้
อ่
อ่า
อีกทีมหนึ่งกาวที่ชื่อทีม
า
อ่า
ก็น่าจะเป็นแมตช์ที่คนภาควันนั้นก็น่าจะ
น่าจะสนุกสนานอ่ะปากมันได้
ครับผม
มึนๆหน่อย
ใช่ อาจจะไม่หน่อยมันอาจจะไม่ได้ออกมายิงกันก็ได้มันอาจจะมาเดินมองกันแล้วกดอีโมใส่กันเล่น
เออ hello hello hello
hello เล่น
คือไอทีมดงหนองเหมยเนี่ยดูจากรายชื่อเหมือน eSports จากครึ่งทีมนะ
ครับครับ
อ่า
แต่เจอไอ้โบ๊ทคนเดียวดักจบแล้ว
หลับอยู่ฐาน
ขอโทษครับพี่โบ๊ท
คู่นี้ก็จะเจอกันวันที่ 17 มิถุนายนเวลาทุ่มครึ่งเหมือนเดิมโอเคครับก็มาถึงกับอีก2ทีมสุดท้าย
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นสีสันเลยมวลดอกไม้คนเนี้ยที่แบบเขาดูแลการแข่งรายการเนี้ย
ครับ
อ่า
เขาไปติดต่อมา
อ่า
เขาอยากได้
อยากได้แบบ
เอามุงมิง
ครับ
ความสวยงามบ้างไงดูแต่ละทีมดิ
และกัก
มี
เลยด้วยนะกักไว้คู่สุดท้ายเลยคือแบบกะว่ายาวๆไป
อ่า
โอเคก็เป็นทีมหิวเว่ย ไม่ใช่ชื่อยี่ห้อมือถือยี่ห้อหนึ่ง
อ่า
ครับ
หิวอ่ะหมายถึงหิว
สะกดใกล้กัน
นำทีมโดยผมอ่านชื่อเขาถูกป่ะต้องถามคนนี้ลาปิสลาซูลิ
อ่า ลาซูลี่
อ๋อลาซูลี่
มันเป็นชื่อเหมือนชื่ออัญมณีต้องบอกว่าเป็นสตรีมเมอร์สาวสวยคนหนึ่ง
ครับ จะเก็บอาการหน่อย
เสียเอาขอโทษ
เออ
แล้วเห็นบอกทำอย่างอื่นด้วยนะอะไรคอสเพย์
เออ
โอ้
ผมมีรูปคอสเพลย์เขาอยู่
แล้วทำไมถึงมี
โอ้โห
ติดตามผลงานเขา
อ๋อติดตามผลงาน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
อ๋อแล้วคนนี้ก็มาขอ
อ่า
คนนี้ก็เลยติดต่อไป
อ่
ครับ
ไม่แต่ไม่รู้ขอไปทำอะไรโอเค
า ทำงานทำงาน
ก็จะนำทีมมานะครับมีหลายๆคนแอนลิสเหรอแอนไลซ์แอนลิสนะครับลิมิโอ้โหชื่ออ่านยากมากเลยคุณเอ้ย
ครับ
มันมี OX เป็นประกอบด้วย
ผมชอบจังเลยอ่ะผู้หญิงเขาคงต้องมีอะไรจริตอะไรบางอย่างที่อยากตั้งเป็น code name เขาอะ
แต่เอาเป็นว่าหัวหน้าทีมน่ารักมาก
โอเค โอเค
อ่า
นะครับหนุ่มๆก็ตามเชียร์พวกเธอและพวกเขา
โอเค
เจมส์เจมส์
ได้
ครับ
ต้องมาเจอกับทีมหญิงล้วนฮะ
อ่า
โอ้ ย
Nexotic J
อ่า
ก็จะเป็นทีมของทาง Logitech นำทีมโดยน้องแพตตี้ PTC
อ่า
แพตตี้ครับ
อินฟลูเอนเซอร์ของเรานั่นเอง
เล่นเล่นจริงจังจริงจัง
ครับผม
สมาชิกนะครับก็ซูเปอร์เกิร์ลฮาฮิฮ่านะครับเมอร์ไมพาเวลินไอเบบี้แองจี้
ครับ
ครับ
บัวจังเก้า
อ่า
มีตัวสำรองด้วยจริงจังเอา OS อีกอ่ะ
โอ้
แอบเข้าไปดูเขาซ้อมมานิดนึง
เป็นไงเป็นไง
โอ้
คอยดูคอยดูให้ดีคอยดูให้ดี
ครับ
ซื้อแพตตี้มาเปลี่ยนแทนมูเกนทีมเราก็ได้
ก็คู่นี้นี่น่าจะเป็นคู่ที่หนุ่มๆเลือกเชียร์ไม่ถูกวันที่
ครับผม
24 มิถุนายนนะครับจะเป็นคู่สุดท้ายของเรา
คู่ปิดของเราสวยงามนะครับ
ครับ
เอ
ก็
ผม
อุ้ยน่าสนใจครั้งนี้เราก็คัดมาให้นะครับอย่างน่าสนใจทีเดียวนะครับ
อ่า ใช่
ครับ
ผมแล้วการแข่งครั้งนี้นี่การเข้ามาร่วมสนุกเนี่ยมีไหมมีการแจกอะไรยังไงไหม
อ๋อเรื่องของรางวัลก่อนอื่นบอกก่อนของรางวัลจะมี3อย่าง
สามอย่างแล้วทำไม
สามอย่าง
เออ
ต้องทำมือ
ของรางวัลจะมี3อย่าง
ครับ
เป็นแก้วน้ำทรงสูงครับของ Overwatch เสื้อเชิ้ตอันที่ 3คือเกม
ครับ
Overwatch Origin Edition
อ๋อ
ทุกแมตช์การแข่งขันเนี่ยมีแจกแยกหมดเลย
อ่า
ว้าว
ดังนั้นคืออยากได้คุณดูทุกแมตช์เลยมีโอกาสได้เยอะขึ้น
เอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
คือแค่ดูเนี่ยลุ้นและสามอย่างนี้
ดู3อย่างนี้จะเป็น Facebook
ครับ
ครับ
อันนึงดูแข่งแล้วมันจะมีลิงก์ให้ลงทะเบียนอีกอันนึง
อีกอันหนึ่ง
ครับ
อีกอันนึงคือแจกใน live stream เลยต้องดูเท่านั้น
อ๋อดูก็ลุ้น
อ๋อ
ลงทะเบียน
ก็ลุ้น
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 โอ้โห
สามเด้ง
สามเด้งกันไปเลย
ครับ
ถ้าใครดวงดีก็มันอาจจะได้3ชิ้นนี้ไปเลย
โอ้โหอัน
โอ้ก็ได้
เออ
นี้ก็ต้อง
ก็มีโอกาส
ขอบพระคุณจากต้นสังกัดเลย Blizzard นะครับ
ครับ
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 ขอบพระคุณมากจริงๆโอ้
สำหรับของรางวัล
นะครับขอบคุณจริงๆนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับอันนี้พูดได้ป่ะอาจจะเห็นแบบเหมือนเป็น friendly match
อ่า
อารมณ์มาแข่งกันเฉยๆก็ไม่เป็นไรแพ้ชนะไม่เป็นไร
เออ
เบื้องหลังจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากนะครับ
เออคอขาดบาดตายมาก
โอ้ทาง Blizzard ทาง Blizzard เองเขามีของรางวัลให้กับผู้ชนะกับผู้แพ้ด้วย
เออ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพูดได้ปะวะ
ก็ได้อยู่
นะครับผมว่าผู้ชนะได้เป็น
กระเป๋าครับอย่างดี
โอ้
เดี๋ยวเป๋าตัง
เอา
ไม่กระเป๋าเป้
กระเป๋า
โอ
เลย
เป้
โอ้
้ย
ย
ลาย Overwatch
โอ้โห
นักพากย์ได้ไหมอ่ะ
นะ
ไม่ได้ ส่วนคนแพ้นะครับ แก้วน้ำ
โอ้
อ๋อแก้วอันนี้แก้วมาร์ค
เป็นแก้วมักแก้วมัก
แก้วมัก
คือทางบริษัทเนี่ยเขาก็น่ารักนะครับเขาก็คือแบบว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติแข่ง
ครับ
มาแข่งกันแล้ว
กันเนี่ยคุณก็ควรจะมีอะไรเป็นการตอบแทนบ้างนะครับก็คนชนะก็จะได้อันนี้ไป
ครับ
ครับ
ส่วนคนแพ้ก็ได้อีกอย่างหนึ่งมานะครับจริงๆก็ได้ทั้งคู่แหละ
อ่า อืม
ครับ
นะครับแต่ว่ามาเล่นกันก็จะได้เผื่อมีแต้มต่อจะได้สนุกสนานขึ้นมาหน่อย
อีกอย่างมันจะได้แบบดูจริงจังขึ้นมาหน่อย
อ่า
โอ้ไม่จริงจังเท่าไหร่
เออ
โอ้โหผมรู้เป็นกระเป๋าเห็นได้ข่าวว่าหลายทีมใน
เออ
list เนี่ยโอ้โห
ซ้อมกันตะบี้ตะบันมาก
นะครับผม
พอรู้ว่าเป็นกระเป๋าเท่านั้นแหละ
ซึ่งครั้งนี้ขอซีเรียสนิดนึงนะครับก็มันจะมี2เวอร์ชันนะครับนั่นก็คือแน่นอนแหละจริงๆการแข่งหลักของเราจะเป็น
อืม
PC
อ่า
แต่ว่าคู่แรกของเรานะครับคู่ดาราของเราเนี่ยเขาใช้เป็น
ครับ
เครื่องคอนโซลนะครับก็คือ PlayStation 4 นั่นเองหรือ PS4 ต้องบอกก่อนว่า2เครื่องนี้มัน
ครับ อ่า
อืม
มีความแตกต่างกันอยู่
ใช่ใช่ใช่
พอสมควรเลยแหละ
พอจะพูดบอกน้องๆบ้างได้ไหมคือจะได้แบบเผื่อสนับสนุนน้องๆที่เขาจะมาหาเล่น
หลักๆที่เปลี่ยนเลยคือเรื่อง meta ครับการเล่นในคอนโซลน่ะน้องต้องใช้จอยถูกปะ
อ่า
พื้นฐานคือต้องใช้จอยทีเนี้ยการเล็งจะต้องเล็งด้วยอนาล็อกถ้าคนไม่ชินจะเล็งยากมาก
เย่
ใช่
แต่ด้วยที่ว่าตัวเกมอ่ะจะมี aim assist ให้นิดนึงมันเป็นระบบช่วยเล็งครับอย่างสมมติน้องเล็งบางเนี้ยเป้าอยู่เนี้ย บางทีมันจะฟึบล็อกเป้าให้เลยแล้วมันจะตามให้เรื่อยๆด้วยเออ
อ๋อ
คือมันจะตามได้ในระยะใกล้ๆหน่อย
ครับ
ดูดใส่
อ่า
สมมติ
เป้าหมายว่างั้น
ใช่
ความผมเข้าใจถูกไหมสมมติเป้าคืออันนี้แล้วเราเล็งมาเนี่ยอาจจะแค่ใกล้เคียงแต่มันจะดูดให้เข้าไปใกล้ให้
อ่า อ่า ใช่ใช่แล้วมันจะตามให้ด้วยนิดหน่อยอ่า
แล้วจะตามไปให้ด้วยหน่อยอ๋อแต่ถ้าเราบังคับไปมันก็จะเกาะไปเลย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันโอเค
ใช่ใช่
อันนี้คือคอนโซล
แต่ว่าน้องจะได้เห็นการเล่นอะไรหลายๆอย่างที่แปลกๆอย่างที่ผมเจอมานะคือเจอฟาร่าภาคพื้นดิน
เออ เฮ้ย
เล่นเดินอย่างเงี้ยเดินพื้นเลยยิงปุ้งปุ้งปุ้งเป็นแลมโบ้เลยหรืออย่างแบบไปเจอเกนจิริวจินเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยว จะดีเหรอ
dash แล้วไปนู่นเลยไม่หันกลับมาเพราะมันหันยากเพราะฉะนั้นการเล่น speed ในการเล่นทั้งหมดอ่ะมันจะดูช้ากว่าของ
มันจะช้าลง
PC ในระดับหนึ่ง
ครับ
อย่างที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ในหน้าคลิปว่าทุกคนก็อาจจะมองว่าPC
ครับ
นี่แหละคือเวอร์ชั่นที่เรียกว่าเป็นกลางที่สุดแล้ว
อ่า
แต่ว่าคอนโซลก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่าพวกเรา happy กันเพราะว่าเวลาเราเล่นบน PC เนี่ยเราก็อยากจะปรับ frame rate สูงๆเราก็เลยต้องใช้วิธีการลดทุกอย่างลงเกมก็เลยขาดเสน่ห์บางทีกราฟิกก็หายไปบ้างนะครับแต่พอเล่นบน
อ่า ครับ
PS4 ทุกคนเท่าเทียมไง
อ่า
ใช่
ทุกคนเล่นภาพสวยมาก
อืม
อืม
ภาพดูโอเคเลยแล้วก็เล่นด้วย
ครับ
frame rate ที่เท่ากันหมดแล้วทุกคนก็ต้องใช้จอยเหมือนกัน
60 เหมือนกัน อ่า
เพราะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่สนุกมา
เออ
ครับ
แต่มันก็โอเคครับบางทีก็ในโลกโซเชียลเราก็จะมีเรื่องดราม่า
อืม
ของอุปกรณ์ช่วยเหลือ
อ่า
อันนี้เราก็ไม่ขอพูดถึงมากแล้วกันแต่
ครับ
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าอุปกรณ์นั้นเนี่ยเกิดจาก Official
อืม
ผมก็มองว่าคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเล่นได้แล้วแหละ
ครับ
อืม
ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าจริงๆใช้จอยเนี่ยผมว่าลุ้นละมันดี
อืม
เออก็จะได้การเล่นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของการถ่ายทอดสดใน
ครับ
PS4 ผมได้ลองไปจับภาพในโหมด Spectator มาใน
อ่า
PS4
อ่า
ขอบอกเลยยากมาก
ครับ
<laughs> เพราะว่ามันต้องใช้จอยคือมันไม่ได้เหมือนอย่าง
มันไม่ชินอีก
ถ้าผมเป็นเรา เป็น observer ในคอมอ่ะ
อ่า
ครับ
มันคือนักกีฬา12 คน มันก็ F1 ถึง F12
พอดี
ครับ
แต่ปุ่มจอยมันไม่ได้มีตรงนั้นไง มันเลยไอ้นี่มันเลยจะยุ่งยากนิดนึง
อืม
ซึ่ง option ที่มันมีมาให้ตั้งแต่แรกมันคือทุกอย่างว่างเปล่า
ครับ
คือผมต้องเซตเองใหม่ทั้งหมดเลย
อ่า
นะครับก็เลยเพราะฉะนั้นต้องขออันนี้ขอออกตัวนิดนึงว่าภาพที่ออกมามันอาจจะไม่ดู
น่า
smooth หรือว่าเป๊ะเท่ากับในคอม
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องขอออกตัวนิดนึงเพราะว่าด้วยความจำกัดของ PS4 มันไม่เร็วเท่าเมาส์อ่ะในการลากเปลี่ยนมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม ใช่ในการหันมันก็จะวืดอย่างเงี้ย
นิดนึง
โอเค
อันนี้ก็ให้รับรู้กันไว้
ก็เอาเป็นว่าแล้วแต่น้องๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครที่โอ้โหก็น่าจะน้อยคนนะเพราะ
อ่า
ผมรู้จักนี่ทุกคนเล่น Overwatch กันหมดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังลังเลอยู่ผมแนะนำว่ารอเลยครับไม่ต้องรออะไรมากมายเพราะว่าจริงๆเกมนี้มันเป็นเกมที่เรียกว่ามันเปลี่ยนทิศทางในการเล่นFPS
เออ
ผมไปเยอะมากเพราะมันจริงๆมันไม่ใช่แค่
ครับ
FPS อย่างเดียวโอ้โห Reinhardt เนี่ยใช้ค้อนวิ่งไม่ใช่
อืม เออใช่
หรือว่าอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นมันสนุกมากแล้วที่สำคัญขอฝากไปถึงน้องๆหรือคนที่เล่นกลุ่มใหม่นะครับเกมนี้เนี่ยมันต่างจากเกมอื่นมากมันเล่นเป็นทีมนะครับแล้วมีเป้าหมายหรือเราเรียกว่า
ครับ ครับ
อยู่นะครับไม่ใช่การคิวกันเป็นคำตอบเหมือนกับเกม
Objective
FPS ทั่วไปที่เราเล่นกันนะครับเกมนี้มีเสน่ห์กว่ามากเพราะฉะนั้นทำใจเรื่องนี้ก่อนนะครับความสนุกมันจะอยู่ที่ตำแหน่งและโลของแต่ละคน
ครับ
แล้วก็แน่นอนครับเวลาเราเข้ามาทุกคนบางคนก็หัวร้อนพวกเราก็ทุกวันนี้ก็ยังหัวร้อนอยู่กับการที่เราจะเจอแต่ตัวที่เป็นแบบพวก
<laughs> ทุกวันเลย
เกนจิไอ้นี่ฮิลลิ่งแล้วก็ไปนู่น
ดีอะไรนะ เราเรียกว่าภาษาทางการดี
แล้วก็ มี
ผู้เล่นทางบ้านอ่ะ
อะไรนะ
เออ
ไม่ได้ทางบ้าน
อะไรนะ
มีเมทันโซอีกแต่จริงๆฮันโซถ้าเจอผู้เล่นเก่งๆก็มีนะแต่มันน้อยไง
ก็ลองหัดเยอะๆก่อนนะครับแล้วก็ลองค่อยๆลองเล่นดูเพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดคือการเล่นตามโรของตัวเองมากกว่าดูทีมด้วยนะครับบางทีพี่ๆที่รีเวลเยอะๆก็อาจจะแบ่งปันให้น้องๆเนี่ยเขาได้เล่นก่อนบ้างคือหมายถึงเลือกก่อนเถอะแล้วถึงเวลาเราก็ไปเลือกเสริมเขาซะหน่อยก็แล้วกันนะฮะเพราะ
ครับ ใช่ครับ อ่า อ่า ครับ
โอเคครับ
บางทีผมเห็นทะเลาะกันบางทีโอ้โหไม่เล่นกันแล้วเล่นพิมพ์ว่ากัน
เออ โทรทิ้งเลย
อย่างเดียวเลย
โยนเกม
อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้บรรยากาศเกมโดยรวมเสีย
ครับ
ซะมากนะครับส่วนถ้าใครยังไม่มีแล้วแบบโอ้โหพี่ครับมันราคามันสูงเหลือเกินนะครับก็ลุ้นกิจกรรมเราเอา
อ่า ใช่
นะครับผมมีแจกเยอะแยะมากมายยังไงก็ฝากการแข่งขันครั้งนี้ด้วยขอบคุณทุกๆทีมก่อนล่วงหน้าเลย
ครับ
นะครับที่พวกเราติดต่อไปนะครับแล้วก็รับมาแข่งกันใน Social Challenge Return ครั้งนี้ของเรานะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็แน่นอนขอบคุณเจ้าใหญ่ของเราแน่นอนครับ Blizzard ด้วยที่ไว้วางใจพวกเราให้จัดการแข่งขันที่สนุกสนานครั้งนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ
บริษัท ครับผม
ยังไงฝากด้วยนะครับก็คอมเมนต์กันได้ด้วยนะครับน้องๆแบบว่าอยากจะติติงอะไรหรือว่าที่น้องๆเคยดูจากซีซั่นที่แล้วมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่า อ่า
ครั้งนี้อยากเห็นอะไรยังไงบ้างหรือถ้าเกิดสมมุติ
ครับ
ว่าอันนี้พูดเผื่อไว้เลย
อ่า
ครั้งหน้า อยากได้แบบไหน
โอ้
บอกไปเลยนะครับ อยากได้ยังไงคอมเมนต์กันไว้เยอะๆก็แล้ว
อยากได้ใครมาแบบโอ้ผมอยากให้นายกรัฐมนตรีมันเล่น
เดี๋
เดี๋ยว
ทำไมมันจะได้ใหญ่ขึ้นไง
ใหญ่ไป
ผมกลัวอย่างเดียวว่าท่านจะไม่ได้เล่นบนบกเขาจะเล่นในใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยต่อออนไลน์มา
รอบ
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวแล้ว
รอบที่แล้วเนี่ยเน็ตไอดอล รอบนี้ดารา ก็ต่อไปก็รัฐมนตรี
พอเถอะพอเถอะโอเคเอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปของเราจะขึ้นตารางแชร์ไว้ให้เลยนะครับ เพื่อจะได้กันลืมนะครับ ช่วงเวลากับตารางจำกันให้ดีแล้วกันนะครับ ฝากด้วยแล้วกันพวกเราสี่คนลาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคู่มีของแจกติดตามได้ช่องนี้ที่เดียว
Yes sir.
Overwatch Social Returns การกลับมาอีกครั้งของศึกคนดังถล่มโซเชียล ขอบอกเลยว่างานนี้มันกว่าเดิมกับ 12 ทีมสุดโหดกระโดดยิง ทีมแรกพบกับจอห์น วิญญู ผู้เจนจัดทางการเมือง เอ้ย ทางการเล่นเกมบน PS4 ซึ่งงานนี้ขอท้าชนกับโอตปราโมทปาทาน คนพาน 2017 จะต่ำตมจมปลักแค่ไหนห้ามพลาด ตามมาด้วยโคยคิง โดยจ่าดราม่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือเบาหวาน ขวัญใจมหาชนคนโคตรเอา พวกเขากลับมาแล้วนำทีมโดยเอกฮาร์ดร็อกเกอร์เจ้าเก่าดาวดาวแน่นอน ทีมดาวลูกไก่ใฝ่ความพ่ายแพ้นำโดย X Cross No Score Gaming ของจานเจและผองเพื่อนจุกแหลกแจกแต้ม ดงดอกเหมยภาคใหม่ The Movie เซอร์ไมกี้นำทีมเช่นเดิม เพิ่มเติมคือแทน X และ KO KFC คิดชื่อทีมอยู่รอแป๊บ ผมเกลียดชื่อทีมนี้จริงๆ เจ้าของความคิดคือเคียว หัวจริงๆ ชื่อทีมมัน ส่วนทีมแอดมินเพจก็ยังคงอยู่ชาโลคอส เรทหารม้า ตุ๊ดซ่อมคอม สล็อตพร้อมหน้า ขอแนะนำให้รู้จักกับทีมหิวเว่ยนำทีมโดยสาวน้อยสตรีมเมอร์วัยใสขวัญใจคนดูอย่างลาปิสลาสุลิ ไม่รู้ว่าเธอจะคอสเพลย์ระหว่างเล่นหรือเปล่า แค่นี้ยังไม่พอครับ ยังมีทีมหญิงล้วนอย่างเนสติกจีที่จะมาสร้างสีสันให้กับศึกในครั้งนี้นำโดยแพตตี้ PTZ และสุดท้ายกับอภิมหาทีมโคตร noob อย่าง OS นำทีมโดยเซียนออตโต ใครได้เจอก็เรียกได้ว่ากินไก่มันๆไป อย่าลืมถ่ายทอดสดทุกคู่ของแจกเพียบ เริ่มวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ทาง YouTube ช่อง Online Station ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.onlinestation.net/owsc